สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนคลิปนี้นะคะเอก็ยังคงอยู่ที่ประเทศไทยเหมือนเดิมนะคะ และเมื่อคลิปที่แล้วนะคะเอได้พาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวที่แก่งคุดคู้นะคะอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะ ได้เห็นวิวริมแม่น้ำโขงและเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามของเรานะคะ และวันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆขับรถเลยไปอีกนิดเดียวนะคะ ก็จะเป็นจังหวัดหนองคายค่ะเอจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ แวะเข้าไปพักค้างคืนนะคะ ที่เทศบาลหนองคายแล้วก็ทานอาหารที่นั่นกันนะคะ และต่อจากนั้นนะคะเพื่อนๆพลาดไม่ได้เลยนะคะเอจะพาเพื่อนๆทุกคนไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ใครหลายๆคนไปมาแล้วนะคะ วัดคำชะโนดนั่นเองนะคะเอฝากเพื่อนๆติดตามรับชมคลิปนี้กันด้วยค่ะ ขับรถมาจากเลยนะคะ มาถึงหนองคายก็ไม่ไกลไงค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ สุดเขตแดนอีสานค่ะ แล้วก็แวะพักแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็มาถึงเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดค่ะ น้ำมันเราเหลือน้อยมากๆเลยนะคะ เราเห็นเส้นทางละมันค่อนข้างกันดารเรากลัวว่าจะหาน้ำมันหาปั๊มน้ำมันไม่เจอนะแล้วเราก็เลยพยายามมองหาปั๊มที่มีแก๊สโซฮอล์91 แต่ว่าปั๊มเหล่านี้นะคะเขามีแต่โซฮอล์95 ทั้งนั้นเลยนะคะ เราก็ไม่กล้าเติมเข้าไปเนาะพอดีว่าเห็นตู้นี้มันมีน้ำมันแก๊สโซฮอล์91 เราก็อยากจะเติมแต่เราก็ไม่แน่ใจแล้วพอดีว่าเห็น ชาวบ้านเขามาเติมก็เลยสอบถามเขาเขาบอกว่าให้หยอดเหรียญเข้าไปแบบนี้นะ เราก็ไม่เคยเราก็ต้องเติมค่ะ แล้วไปมาพอเปิดดูตรงฝาเอ้ามันโซฮอล์95อ้าว <laughs> เราก็ไม่รู้ไงเราในเอกสารว่าให้เติมโซฮอล์91เราก็ต้องเติมโซฮอล์91นะคะ ก็นี่ก็เป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งที่ว่า ถ้าเราเดินทางเราก็ต้องเตรียมตัวให้ดีอย่าให้น้ำมันหมดนะคะ
อ้าวนี่บอกไอ้95 300
300 กว่า
300กว่าครึ่งถัง
เนี่ยตามหา ปั๊มน้ำมันนะไม่มีน้ำมันเหลือแค่2 ขีดทุกคนแล้ว
ร้อน
มันต้องวิ่งแบบเนี้ย ก็ไปไม่ได้เนี่ยเกือบหาปั๊มน้ำมันไม่ได้อยากให้ทุกคนเตรียม
สว
ถ้าเกิดจะมาแบบขับรถมาเป็นทางเป็นป่าอย่างเงี้ยต้องเติมน้ำมันให้เต็ม บทเรียนนะบทเรียน
ตอนนี้ ติด รถไฟกำลังผ่านมาแล้วรถไฟ หนองคาย หนองคาย
บอกตรงนี้ค่ะ
อาหารมาแล้วครับตั้งเลยครับ
เอาแก้วหรอก
เอาแก้วหลบ สี่คนจะหมดวันนี้เนาะ
มีเรือต้มกับน้ำตกนะคะ
โอ้ต้ม
แม่สั่งน้ำตกสองด้วย
ใช่เดี๋ยวก็กินได้หมดนะเอ๊ะไปดูเถอะ
มีเป็นแม่เมอร์เดอร์
ข้าวเหนียวซีเดี๋ยวข้าวเหนียวมาเด้อมาแล้วโอ้นั่นต้มมาแล้ว ต้มแซ่บ คือแซ่บมากันโอ้จัดใหญ่เลย เอากินก่อนเลยเดี๋ยวข้าวเหนียวมา500 บาทพอดี ไปกัน ต่อด้วยทุเรียน มาถึง
ได้แล้วก็มาถึงเทศบาลจังหวัดหนองคายนะคะไปพามาดูเทศบาลก่อน สวย นะสวยงาม ก็เป็นในเทศบาลเมืองหนองคายนะคะ ตรงนี้จะมีพญานาคด้วย สวยมากๆฝั่งนี้ ช่วงนี้มาหลายจังหวัดเลย มาถึงหนองคายเลย ครั้งแรก ที่มาหนองคาย สวยดีนะแต่ร้อนร้อนสุดๆ
เช้าวันต่อมาค่ะ หลังจากที่เราทานอาหารเช้ากันนะคะ เติมพลังให้ท้องอิ่มเรียบร้อยนะคะ เราก็เตรียมตัวนะคะที่จะเดินทาง เข้าไปในตัวเทศบาลหนองคายอีกครั้งค่ะ เพื่อที่จะไปแวะถ่ายรูปที่ลานพญานาคนะคะ แวะชมนะคะ ริมฝั่งโขงนะคะ ริม เพื่อนบ้านของเราที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ มาถ่ายรูปกันนะคะ
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่มาที่หนองคายนะคะ เช้ารุ่งขึ้น พาทุกคนมาดูลานพญานาคกัน ตรงนี้ก็ยังคงติด ริมโขงเหมือนเดิมนะคะ ฝั่งนู้นเป็นประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะ ลาวนะคะ มองเห็นหน้ากันนะคะแล้วก็มีเรือข้ามฟาก ลานพญานาคนะคะ นี่มาถึงแล้วนะคะ ตลาดบัวตลาดอะไรอะตลาด นัดริมโขง อีกหนึ่งวันนะคะที่ อยู่ที่หนองคายแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ไปที่ วัดคำชะโนดกันนะคะ อุดรนะคะ
เพื่อนๆคะตรงนี้นะคะ ก็เป็นลานพญานาคนะคะ ของในตัวเมืองหนองคาย พาทุกคนมาชมลานพญานาคกันนะคะ ใหญ่มากๆสวยงามมากๆเลย ติดริมโขงเลยฝั่งนู้นก็เป็น ประเทศลาวนะคะ
งานมือใดบ่ ก็ได้หันหน้ามาก่อนถ่ายรูปให้ก่อนหนึ่งสองสาม
ลานพญานาคหนองคายถึงแล้วนะคะ ไม่เคยมาเลยเนี่ยมาครั้งแรกเลย แดดร้อนมาก
มาถึงวัดพญานาคหนองคายเล่นน้ำด้วยเย็น เย็นมาก นี่ที่นี่หนองคายเป็นลานพญานาคส่วนลานคนเดินอยู่ทางนู้นเราผ่านมาแล้ว เราก็มารับน้ำ นี่ น้ำ
น้ำปู่คีรี
น้ำพญานาคเหรอ
ฝั่งตรงข้ามเป็น ลาวเวียงจันทร์
ลาวเวียงจันทร์
ใกล้ๆ ตรงนู้นจะสะพานข้าม ที่เราผ่านมาตอนในที่เราขับรถผ่านมาเขาจะข้ามตรงนี้ เย็นว่าแม่ฟังทั้งคุณฟังเล่าดิ
โอเค วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่อยู่ที่หนองคายนะคะก็พาทุกคนมาแวะมา ชมลานพญานาคนะคะหนองคายนะคะ
หลังจากชมลานพญานาคกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อจากนี้นะคะเราก็ต้องขับรถไปที่จังหวัดอุดรค่ะ เพื่อที่จะไปวัดป่าคำชะโนดนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆและหลายๆคนนะคะ ก็ไปกันมาแล้วใช่ไหมคะ แต่เอนะคะเพิ่งไปครั้งแรกเลยค่ะ ระยะทางจากจังหวัดหนองคายไปที่อุดรนะคะ ก็ไม่ไกลเลยค่ะ ประมาณชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ วัดนี้นะคะใครหลายๆคนก็คงจะทราบดีนะคะว่าเป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากๆ แล้วก็ใครหลายคนก็บอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ เอก็เลยอยากจะลองมาสักครั้งหนึ่งเพราะว่ายังไม่เคยมาเลยนะคะ ก็นั่นแหละกะว่าจะมาขอพรนะคะ ขอให้ชีวิตราบรื่น ขอให้มีแต่สิ่งดีๆขอให้ สิ่งที่หวังได้ดั่งใจอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็กะว่าจะมาเยี่ยมชมวัดด้วยนะคะ แล้วก็เป็นทางผ่านที่จะต้อง กลับไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ ฝากเพื่อติดตามชมกันเลยนะคะ
มีทางเข้าใช่ไหม มองไหนแม่ นี่เป็นว่าวัด
ไปตามเขา
อ๋อ
ไปตามเขานะเขาพาไปทางเข้า
ที่ตัวเรามาทางนี้
คำชะโนดไป เอาให้ใครไปก่อน เอาให้เขาออกมาก่อนเดี๋ยวมันเบียดกัน
คุณเสียผ้ามักไล่มักก็ได้
โอ้
จากจุดที่ท่านจากหน้าวังเรียกไปกลับก็ประมาณ800 เมตร กิโลหนึ่งก็1,000 เมตร
ค่ะ แล้วก็เข้าไปเลย
บันทึกภาพใบหน้าทีละคนละคน
ร่มเย็นดีนะ อะไร คำชะโนดในต้นชะโนด อืมร่มเย็นดีนะ
นะครับเราไม่ต้องเอาออกนะครับเอาเล็บหยิกดอกไม้ลอยขึ้นลอยแพงก็ได้ขอให้เป็นรูนิดนึงนะครับ พอมีกินเอาออกนะครับดอกเป็นรูนิดเดียวเองเลยนะครับจุดนี้คือจุดขอพรนะครับขอโชคขอลาภขอวาสนาขอหน้าที่การงานขอบนขอแก้บน
ชุด
นะครับท่านขอได้ที่
เป็นชุด
ไม่เป็นไรแบ่งกันก็ได้
อยากเปิดโชคเปิดลาภให้กับตัวเองนะครับท่านก็เปิดได้ที่นี่อยากจะทำบุญกับองค์ปู่องค์ย่าของเรานะครับท่านมีปัจจัยนะครับเอาปัจจัยของท่านเหน็บที่พานบาสี
แล้วตรงไหน
อ๋อนี่ไงข้างหน้านี่ไงระวังข้างหน้า
ตัวเอง ท่านมีมาภูบุรีก่อนที่ท่านจะได้ขอพรจากปู่จากย่านะครับขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
อ๋อครับ
สำคัญเปิด
ข้างเปิด
ขอพ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าปทุมมาพระภูมิเจ้าที่ เปิดโชค เปิดลาภเปิดคุ้มทรัพย์
ขุมทรัพย์
เปิดความมั่งคั่ง
ความมั่งคั่ง
เปิดความร่มเย็นเป็นสุข
ความร่มเย็นเป็น
เปิดบุญบารมี
บุญบารมี
เปิดหน้าที่การงาน
หน้าที่การงาน
ให้กับลูกกับหลาน
ให้กับลูกกับหลาน
ณโอกาสบัดนี้ด้วยเถิด
โอกาสบัดนี้ด้วยเถิด
กล่าวนโมสามจบดังๆพร้อมกันเลยนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ
สาธุ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิต
อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี
ธิบดี
ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ช่วงนี้เป็นช่วงอธิษฐานขอให้ท่านบอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดที่ท่านมาอยากให้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาช่วยเหลือเรื่องอะไรนั้นขอให้ทุกท่านทุกคนตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากท่านได้เลยนะครับ ขอให้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาพระภูมิเจ้าที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงแผ่เมตตาให้กับลูกกับหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้ขอให้ได้เป็นผลสำเร็จทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ
นะครับท่านใดอธิษฐานเสร็จแล้ววางถวายบนโต๊ะเลยนะครับให้ท่านยื่นให้สุดแขนเลยนะครับยื่นเข้าทั้งมือเลยนะครับยื่นให้สุดแขนเลยนะครับ
จับมือกันระวังด้วยกัน จับ
อืม
เสร็จแล้วก็เดินเข้าเลยนะครับต้นมะเดื่อยักษ์นะครับเดินเข้าข้างในนะครับต้นมะเดื่อยักษ์นะครับท่านใดนะครับมีความประสงค์ที่อยากจะทำบุญกับองค์ปู่องค์ย่าของเรานะครับท่านมีปัจจัยนะครับเอาปัจจัยหยอดตู้ทั้งสองข้างก็ได้หรือท่านจะติดที่พานบายศรีตัวเองแนบกับไม้ครูบุหรี่พวงมาลัยของท่านไว้ก็ได้นะครับไปเสร็จเลยนะครับเสร็จแล้วเดินเข้าเลยนะครับจุดที่สองต้นมะเดื่อยักษ์นะครับอยากทำบุญก็ปัจจัยหยอดตู้ได้เลยนะครับนะครับผมจะขอแนะนำท่านเลยนะครับท่านใดที่ถือพานบายศรีหรือองค์นะครับให้ท่านหันหน้าเข้าหาตัวเรา หน้าเข้าหาตัวเองนะครับ ดอกไม้พวงมาลัยหมากพลูบุหรี่นะครับที่อยู่บนถุงพลาสติก
เอาโอ้ยเราของแล้วเอาได้แล้วป่ะ
ให้ท่านเอาออกแล้วเจาะเป็นรูไม่ออกก็เจาะให้เป็นรูนะครับที่เหน็บไว้กับองค์นะครับเราไม่ต้องเอาออกนะครับ
ได้แล้ว ไปอ่างน้ำมนต์
เอาเล็บเราหยิบดอกไม้เราขึ้นมา
อันนี้ห่อน บักเดือสิแม่ พอเราว่าพ่อถาเราเลยเราว่า
โอ้ยถ่ายจังไหน
ถาเราเนี่ย
ก็ใส่ละ
น่าอยู่ข้างหลัง
เย็น
ใจเย็น มันล่มเย็นอยู่นะ โอ้ไม่น่าพ่อแกเดินไปถึงก็โอเคอยู่นะ
ร่มเย็น
ก็แต่พ่อจะเดินไม่ถึง อ่ะ เดี๋ยวรอแกน รอเลยแม่รออยู่ไปเราเดินดีกว่า
นะครับอยู่ตรงนี้ขอเรียนเชิญมาร่วมทำบุญใส่บาตรด้วยนะครับ
พัดลมอยู่ตรงนี้เย็นเลย
นะครับพานบายศรีพญานาคนะครับ ท่านใดที่เดินทางมาแล้วนะครับ
แม่ล่ะ
ยังไม่มีเครื่องสักการะบูชา องค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับขอเรียนเชิญนะครับ
โอ้บ่ได้กดเอ้ยบ่ได้กดเนาะ
ศรีสุโธนะครับ
ก็ออกมาจาก
ร่วมกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ข้างในแล้วนะคะ
ท่านได้มาทำบุญตรงนี้ก็เหมือนได้ทำบุญนะครับช่วยค่าน้ำค่าไฟนะครับ
คำชะโนดนะคะ ข้างในเห็นไหมคะ ร้อนมากๆแต่ว่าก็ได้เข้าไป ขอพร ขอในสิ่งที่อยากได้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอให้เป็นไปอย่างที่ขอเลยนะคะสาธุนะคะเป็นครั้งแรกเลยที่มา
สาธารณูปโภคต่างๆที่จะปรับปรุงซ่อมแซมนะครับขอเรียนเชิญนะครับ
วัด
เชิญมาประกอบไปนะ
คำชะโนดนะคะ ที่อุดรนี้นะคะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะเพื่อนๆก็จะได้บุญไปด้วยแล้วก็ได้
เดินทางมาแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ลงเข้ามาก่อนนะครับและในวังเราจะไม่มีจุดบริการ
มีความรู้สึกที่ว่าโล่งใจสบายใจขึ้นแบบมาขอพรท่านอะไรเงี้ยนะ
นะครับ จุดนี้เป็นจุดบริการสุดท้ายก่อนเข้าประตูวังหนองคายโลกเรา
ก็เอกก็มีเรื่อง อะไรที่แบบว่าเยอะเลยที่แบบมีปัญหาตอนนี้แล้วก็เรื่องสุขภาพด้วยก็ขอให้
นะครับ ทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านโนนเมืองคำชะโนดนะครับ
เป็นไป ตามที่ขออธิษฐานเนาะแล้วก็ขอ
ร่วมกับทางวัดสิริมงคลคำชะโนดได้จัดเตรียม
ลูกผู้ชายผู้หญิงก็ได้นะขอให้ได้สักคนก็ขอให้เป็นดัง
ไว้ให้ญาติธรรมทุกท่านนะครับ
ที่ขอถ้าเกิดว่าได้ตามที่ขอแบบได้ลูกขึ้นมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะมาทำคลิป
ได้ร่วม บูชา นำเข้าไปถวายขอพรองค์พ่อปู่แม่ย่า
แก้บนนะคะอีกให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่งนะคะเนี่ยนะคะ
นะครับ ในเมืองบาดาลเรา นะครับ เลยนะครับดอกไม้มาลัยสด
ก็ถ้าเพื่อนชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะวันนี้ก็ได้บุญเยอะมากๆเลยนะคะถึงแม้อากาศจะร้อนนะคะก่อนกลับนิวซีแลนด์นะคะก็นำบรรยากาศมาฝากเพื่อนทุกคนนะคะ
เพียงชุดละ20 บาท ท่านก็ได้ร่วมทำบุญกับทางวัด ช่วยค่าน้ำค่าไฟนะครับ สาธารณูปโภคต่างๆที่มีการปรับปรุงและซ่อมแซมนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย
ขอเรียนเชิญนะครับ เดินทางมาแล้ว หลายร้อยกิโลนะครับตั้งใจมาแล้วนะครับ ดอกไม้มาลัย 20 บาท ไปกราบไหว้ขอพร พ่อปู่แม่ย่าเรานะครับ